พี่น้องสดค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ามาพอกับตุกกับบลาคือเก้าค่ะทุกคนค่ะในช่องแซ่บแฮง Channel มาค่ะมื้อนี้ หอยปังค่ะพี่น้อง หอยปัง ไซส์สำหรับรับประทานเด้อพี่น้องค่ะ เขาบอกมา สั่ง <laughs> อันนี้สั่งมาค่ะพี่น้องคะ มาค่ะพี่น้องคะแซ่บๆน้ำกัน
มาครับมากินด้วยกันเลยครับ
บอกหอยหน่อยมันก็กรุบหวานดีบะเหนียวเลย มันไม่ได้ดอกดากแม่นบ่
อืม
เออเป็นยังบอกหอยหน่อยก็ไม่ได้ดากว่ะ
มาครับ
บอกหอยใหญ่เขาก็ได้ดาก หอยหน่อยหน่อยแซ่บดีเลยพี่น้อง แซ่บอะ โอ้ ตัวเล็กๆแต่ออกมาทั้งตัวได้กินทั้งโตค่ะพี่น้องคะ นี่ ใส่น้ำจิ้มแบบนี้พี่น้องสดค่ะ ข้าวสวย
อืม พอแล้วพอแล้ว ครับ อืม อ่ะ
เอาเลย แซ่บกับพี่น้องคะเนี่ยมัก มันตัว หน่อยโพด ใช้กำลังกิน เขาบอก หวานดีเนาะ
อืม เด้งเด้ง
แซ่บอยู่กับพี่น้องคะ มักกินหอย นี่ดิดากมันสิออกมาอยู่นี่ แต่มันขาด แซ่บ
อืม น้ำจิ้มก็รสจัดจ้านเลยครับเนี่ย
คนสดมาก หาซื้อตามตลาดจะเคยซื้อนะน้องมี่ค่ะพี่น้อง ก็เลยหาตังเอา แบบนี้มากินแบบนี้ก็เอาอยากแห้ง โอ้ อันนี้โลหนึ่ง เขาบอกว่า ตัวหนึ่งเนี่ยประมาณ30โตอันนี้มันเกิน30โตเลยล่ะ
เกิน
แสดงว่าตัวหน่อยแห้ง เขาตักตัวหน่อยแห้ง หอยหน่อยก็สิจิ้มยากแล้วนะเลยพี่น้อง จิ้มยากเบิดหาดเนาะ นี่ถึงหนึ่งสองโตเลยค่ะ รอก่อนเด้อ
อืม
อุ้ย บ่ได้ดาก
เอาให้ได้เอาให้ได้
บอกมา แค่นี้ก็พอ เอาทีละสองตัวเลยค่ะพี่น้องเสด็จบดไว้ ต้องเอาแบบถ้วยมาตวงเอาเพียงละ เวลาเก็บหอยนะให้หนามมันหย่อยสิถ้วย จานมันหล่น นี่ สามตัวไปเลย แซ่บค่ะ ถูก หมกหอยแนวหมัก นี่ จังซี่พี่น้องใส่ไปเลย3โต เฮ้ยหล่นบ่อ๋อบัดหล่น
<laughs> กำลังมองหาเลย
เนี่ยหาเบิ่งมันหล่นบ่ หาล่ะ นี่ล่ะ
เผื่อมันร่วงไงก็ได้มองหา
ต้องใส่คอยบอกเล่า ไม่ใช่ละเราเลยบอกเข้าใจบ่เราเลยบอกแบบงงๆนะพี่น้อง คือตุกบอกว่าเพิ่นถามตุกว่ามองหาอะไร ตัวแนมหาเบิ่งบอกหอยนี่แหละอย่ามันตก สิแนมหาหยัง เบิ่งเพิ่นตอบ โอ้อันนี้ได้ทั้งตัวจ้า สดเลยจ้ะตัวเนี้ย พี่น้อง แซ่บ แค่นี้ก็กำลังอร่อยนะแต่ว่าเราไม่ได้กินตรงก้นที่มันเป็นพวงใหญ่ๆเนาะ
แมน
มันก็อร่อยต่างกัน ได้อยู่ได้เป็นดากเป็นดากอยู่ดิล่ะ พี่น้องสดแบบนี้ น้ำจิ้มต้องสดเอา
อืม
ถึงเลย
อืม
เพราะถ้าจิ้มมันบ่ค่อยติดดอก โอ้ ตัวเล็กๆแต่ได้ทั้งก้นน่ะเนี่ยอยากได้แบบนี้แหละอยากได้จังสี่พี่น้อง ทั้งโตจังแสบ ว้า ว้า
อืม
แซ่บครับพี่น้อง ส่วนน้ำจิ้มไปกับเผ็ดด้วยนี่ หวานจุ๋ยๆเลยหอย แซ่บ พอได้ทั้งโต๊ะอีกเหรอ ไปบอก
อืม
โอ้ยแซ่บแฮงพี่น้อง มันบ่พอเลย เบิร์ดแล้วค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ตุกกับบลากับพาพี่น้องมาจิ้มหอยปังน้อยๆโตใส่กำลังกินค่ะทางร้านเขาบอกว่าเป็นไซส์สำหรับรับประทานค่ะพี่น้องคะเอาละค่ะมื้อนี้แซ่บแฮงมากถึกใจเป็นคนมากินหมกหอยค่ะพี่น้องคะจังไดก็ตุกกับบลาก็ฝากให้พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการให้คลิปให้เฮาสองคนนำเด้อค่ะไว้พอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ